Little little monster
Family.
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 Smiley จอมซนวุ่นวายสัญญาร่าเริงสดใส ไซโลรอบรู้กว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอน มื้อค่ำสุดพิเศษ
โอ้โหแม่ เช้านี้ทำไมอาหารเยอะจังเลยล่ะ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ แม่ลืมบอกไป เช้านี้แม่ต้องไปเยี่ยมคุณยาย แม่เลยทำอาหารเผื่อไว้เก็บให้ทานมื้อกลางวันด้วยยังไงล่ะ
แล้วมื้อเย็นล่ะคะแม่
ถ้าแม่กลับมาทัน แม่จะมาทำให้ทานนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ทันทุกคนก็อุ่นอาหารบนโต๊ะทานกันไปก่อนแล้วกันเนอะ
หา พวกเราต้องทานอาหารเหมือนกันทั้ง3 มื้อเลยเหรอครับเนี่ย
ทุกคนไม่ต้องห่วง ในฐานะที่พ่อเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์ มื้อเย็น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อเองเถอะ
พ่อจะใช้เครื่องเจียวไข่ที่ทำให้ไข่ไหม้ภายใน2 วินาทีเครื่องนั้นเหรอคะ
หรือว่าจะเป็นเครื่องทำเบอร์เกอร์ก้อนหินนั่น
โอ้ ไม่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 ไซล่าไซโล ลูกอย่าไปพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่ผิดพลาดพวกนั้นสิ
<laughs> เอาล่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องมื้อเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมาทำให้แล้วกัน
เย้
แม่ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะสาย
อ้าว สวัสดีครับ คุณแม่ของไซโล
สวัสดีค่ะ วันนี้สมอลลี่ไปเล่นที่ไหนคะเนี่ยคุณพ่อ
<laughs> คงกำลังวิ่งวุ่นอยู่ที่ไหนสักที่นั่นแหละครับ
พวกเด็กๆนี่ร่าเริงกันดีจังเลยนะคะ
<laughs> พวกเขาชอบรวมตัวแล้วหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันนะครับ
<laughs> เดี๋ยวฉันต้องขอตัวก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ ยินดีให้บริการครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอ๋ เดี๋ยวก่อนครับ คุณแม่ของไซโล คุณแม่ครับ
เฮ้ยผ่านมื้อกลางวันไปอีกมื้อจนได้
ถ้าหากมื้อเย็นยังกินแบบเดิมอีกพ่อคงเป็นลมแน่ๆ พ่อคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะพวกเรามาตอบแทนความใจดีของคุณแม่ด้วยมื้อค่ำที่สุดแสนจะพิเศษกันเถอะ
มื้อค่ำ
ที่สุดแสนจะพิเศษ
มันคืออะไรเหรอครับ
เอ๊ะ ของที่จะเอาไปฝากคุณแม่ล่ะ สงสัยจะลืมไว้ที่สถานีตอนคุยกับคุณพ่อของสมอลลี่แน่ๆเลย ชีสเค้กร้านนี้คุณแม่ชอบมากด้วยสิ คงต้องแวะซื้ออย่างอื่นแทนซะแล้ว
แอนแอนแอน ฮ่าฮ่าฮ่าและนี่ก็คือ ออกโต้เชฟ ชุดพ่อครัวหนวดหมึกสิ่งประดิษฐ์ที่พ่อสุดแสนจะภูมิใจ
ว้าว
จะเกิดเรื่องแบบครั้งก่อนไหมเนี่ย
ลืมอดีตไปก่อนไซล่าตอนนี้ เรามาช่วยกันเตรียมมื้อค่ำสุดพิเศษกันเถอะ
น่าสนุกจังเลยครับผมขอช่วยด้วยนะครับพ่อ
ผมด้วยครับ
ได้เลยพวกเรามาช่วยกันเถอะ
ได้ค่ะพ่อหนูช่วยหั่นหัวหอมเอง
แย่จัง คุยกับคุณแม่เพลินไปหน่อยป่านนี้ทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ดีนะที่คุณพ่อของสมอลลี่เก็บไว้ให้
กลิ่นแบบนี้แหละ อร่อยเด็ดแน่นอน ชักจะร้อนซะแล้วสิ เฮ้ยโอ้ย เครื่องช็อต หลบ
ว้าวเกิดเรื่องจนได้
หลบไปเร็วเข้า โอ้ย โอ้ย
หืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
เย้เย้เย้แม่มาแล้ว
ผมคิดถึงแม่จังเลยครับ
ชัยโย แม่มาแล้ว
ทุกคนหยุดพักเติมพลังกันก่อนเถอะ
ว้า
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 ว
ว
ว
พอดีแม่ลืมชีสเค้กที่จะเอาไปฝากคุณยายไว้ที่สถานีรถไฟน่ะขากลับเลยแวะหยิบเอากลับมาด้วยทานชีสเค้กเป็นมื้อค่ำไปก่อนแล้วกันเนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่จะทำอาหารเช้าอร่อยๆให้
ทีแรกพวกเรากะจะเตรียมมื้อค่ำให้แม่แท้ๆแต่กลับกลายเป็นทำบ้านเละเทะไปซะได้พ่อขอโทษนะแม่นะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้านี่ต้องขอบคุณพ่อของสมอลลี่ที่เก็บขนมไว้ให้นะคะไม่อย่างนั้นพวกเราคงไม่มีอะไรทานแก้หิวกันแน่ๆ
พรุ่งนี้ผมจะไปขอบคุณคุณลุงเขาที่สถานีรถไฟเองครับ
แล้วอย่าลืมเล่าเรื่องสิ่งประดิษฐ์สุดไฮเทคของพ่อด้วยนะไซโล
นะ
อย่านะไม่ได้นะถ้าขืนเล่าไปแล้วก็พ่ออายเขาแย่เลย <laughs>